เพราะฉะนั้นจำไว้นะคะ ทุกคนความเชื่อความศรัทธาครูมีความเชื่อมากค่ะว่าเราอ่ะคู่ควร เราคู่ควรกับความสำเร็จ เราคู่ควรกับทุกอย่าง เราคู่ควรกับสิ่งที่ เราอยากได้ วันนี้เราอยากได้บ้าน เราต้องคู่ควรกับบ้าน เราอยากได้รถ เราต้องคู่ควรกับรถ เราอยากสำเร็จ เราต้องคู่ควรกับความสำเร็จ เราอยากเป็นนักธุรกิจ เราต้องหาอะไรมาเสริมตัวเองให้เราเป็นนักธุรกิจ วันนี้คุณอายกับการที่คุณจะเป็นนักธุรกิจ คุณอายกับการที่คุณน่ะ จะต้องทำในสิ่งที่คุณยังไม่เคยทำ พอครูบอกว่ามานะ มาร่วมกันนะ ใส่สูทนะ เพื่อให้เรารู้สึกว่าเป็นนักธุรกิจ คุณกลับรู้สึกว่าหุยทำไมอ่ะ อายเขาไม่กล้า ไม่เคยหรืออะไรก็ตาม ทุกคนคะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม ที่คุณปฏิเสธ นะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณปฏิเสธ ไม่ยอมรับ มันเหมือนคุณบอกคุณไม่คู่ควรอย่างเงี้ยค่ะ คุณจะไม่ได้รับมัน แต่ถ้าวันนี้เรากระโดดสวมเลยค่ะ ฉันสวมการเป็นนักธุรกิจ ฉันสวมการเป็นครูพี่พร ฉันสวมการเป็นเจ้าของ ฉันสวมการเป็นคนเก่ง พอเราสวมมันไปบ่อยๆอะค่ะ ทุกคนดูนะครูจากเป็นหนี้30 ล้านนะทุกคนไม่ใช่30 บาท แต่ครูสวมการเป็นมหาเศรษฐีค่ะ สวมการเป็นคนที่มั่งมีมั่งคั่ง เพราะฉะนั้นข้อที่3อะมันสำคัญ คุณเชื่อหรือยังอะว่าคุณคู่ควร นี่นะคะ ทุกคนมันคือคู่ควรนะคะ คุณเชื่อหรือยังว่าคุณคู่ควร คุณเชื่อหรือยังว่ามันเกิดขึ้นได้ จากมีหนี้30 ล้าน สู่การจะสร้างคฤหาสน์มูลค่า50 ล้านค่ะทุกคน คฤหาสน์รวมที่ดินรวมการตกแต่งรวมสวนแล้วรวม เนี่ยค่ะ ทั้งหมดเนี้ยค่ะ มูลค่า50 ล้าน แล้วตอนนี้ครูก็กำลังจะสั่งคล้ายๆเป็นให้เขามาสร้างบ้านเป็นบ้านแบบต้อนรับนะคะ เป็นบ้านเนี่ยค่ะ เราจะลงบ้านกันอีกแปลงหนึ่งนะคะ คือแถวนี้นะคะ คือบริเวณนี้เราจะลงบ้านที่เป็นแบบเป็นเรือนต้อนรับนะคะ เป็นเรือนต้อนรับในคฤหาสน์เลยในพื้นที่เลย ทุกอย่างเกิดขึ้นได้ทุกคนไม่เกินฝันเลย หนี้หมด ธุรกิจเดินหน้า ลงทุนอะไรก็งอกเงยงอกงาม ตอนนี้ความฝันใหญ่สุดคือนำนพเก้าเข้าสู่ตลาดหุ้น ทุกคนยังฝันอยู่นะคะ ไม่เคยเลิกฝัน ถ้าตราบใดที่เรายังหายใจอะค่ะ เราไม่จำเป็นต้องเลิกฝันค่ะทุกคน ถ้าตราบใดครูยังหายใจอยู่นะคะ ไปต้นไม้อีกต้นหนึ่งนะคะ ถ้าตราบใดที่เรายังมีลมหายใจค่ะ เราฝันต่อไปค่ะทุกคน เราอย่าเลิกฝันนะคะ วันนี้ยังไม่ได้ก็ใช่ว่าพรุ่งนี้จะไม่ได้ วันนี้ยังไม่เป็นของเราก็ใช่ว่าพรุ่งนี้จะไม่เป็นของเราไม่ใช่เหรอคะ ถ้าวันนี้เรายังหายใจทุกอย่างที่เราคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปได้หมดนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะทุกคนนี่ค่ะ เป็นบริเวณนะคะเนี่ยเป็นบริเวณที่ครูนะคะเนี่ยบริเวณเนี้ยค่ะ จะนำ จะให้เขามาสร้างบ้านต้อนรับเป็นเรือนต้อนรับนะคะ เป็นเรือนต้อนรับสำหรับแบบ พี่น้องนะคะ ที่เราอาจจะมีการประชุมสัมมนาหรืออะไรที่แบบเราก็จะทำเรือนต้อนรับเอาไว้เป็นทั้งหลังเล็กหลังใหญ่นะคะ แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นคฤหาสน์นะคะ ก็ เราตั้งงบไว้นะคะรวมมูลค่าประมาณ50ล้านเงินสดค่ะทุกคนเราสร้างเงินสด ไม่ใช่เราอวดใคร เรากำลังบอกตัวเองว่าเราเก่งเข้าใจใช่ไหมคะครูกำลังบอกตัวเองว่าครูเก่งครูกำลังบอกทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ค่ะเทพเทวดาท้องฟ้าหรืออะไรก็ตามว่าครูเก่งเพราะฉะนั้นเราบอกเราเชื่อว่าเราเก่งเราทำได้มากกว่านี้อีกค่ะเราทำได้เกิน limit กว่านี้อีกเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะฝากไว้3ข้อกตัญญูต่อใครบ้างไม่ใช่แค่พ่อแม่กตัญญูต่อทุกสรรพสิ่งขอบคุณที่ดินนะขอบคุณคนที่มาทำให้ที่ทางสะอาดสะอ้านขอบคุณทุกสรรพสิ่งเลยอย่างเงี้ยค่ะขอบคุณได้ไหมนะคะ2อดทนทุกคนอดทนรอให้ได้ค่ะวันหนึ่งจะเป็นของเราทุกคน อดทนค่ะคำว่าอดทนนี่คือ เหมือนวันนี้นะคะเหมือนวันนี้ค่ะครูได้ไปฟังอาจารย์ท่านหนึ่งท่านบอกนะว่า ความสำเร็จของเราไม่เท่ากันความสำเร็จของคุณอาจจะไม่ใช่เหมือนครูก็ได้ค่ะที่มีร้อยล้านพันล้านแต่ความสำเร็จของคุณอาจจะเป็นแค่ให้แม่มีบ้านอยู่ให้คุณมีรถใช้ให้คุณไม่ต้องเป็นหนี้เป็นสินให้คุณมีเงินใช้จ่ายอย่างสุขสบายในชาตินี้นี่อาจเป็นความสำเร็จของคุณก็ได้ถูกต้องไหมบางคนมีฝันใหญ่อย่างครูฝันใหญ่ครูอยากมีเงินสด 2,000 ล้านนี่คือฝันของครูจริงๆนะคะ ครูอยากมีเงินสด 2,000 ล้านครูอยากมี สุขสบายกินเที่ยวไปทำบุญโดยไม่ติดขัดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่คือฝันของครูเพราะฉะนั้นฝันของคุณคืออะไรอดทนค่ะทำฝันให้เป็นจริงให้ได้นะคะทุกคนแล้วข้อสุดท้ายเชื่อและศรัทธาวันนี้คุณเชื่อและศรัทธาในตัวเอง